ป้ายโฆษณาของแอปหาคู่ที่โคราชตอนนี้ถูกปลดลงมาแล้วนะครับเรื่องนี้ในมุมวิชาการเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับว่าคนที่ทำสื่อแบบนี้จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อไม่ให้กระทบกับสิทธิของชุมชนครับ ป้ายโฆษณาของแอปพลิเคชันหาคู่ที่มีข้อความของอร่อยนครราชสีมาพร้อมกับเครื่องหมายกาผิดที่ผัดหมี่โคราชแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกต้องที่คำว่าผู้สาวโคราชนะครับป้ายนี้ถูกติดตั้งอยู่บนอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งริมถนนโพกลางเขตเทศบาลนครนครราชสีมาครับหลังจากถูกร้องเรียนจากกรรมการสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ปลดป้ายนี้ออกแล้วนะครับ จากการสอบถามผู้คนในพื้นที่ทราบว่าป้ายถูกรื้อไปตั้งแต่ช่วงเช้า แม้จะปลดที่นครราชสีมาไปแล้วแต่ก็ยังเจอป้ายลักษณะเดียวกันทั่วประเทศครับทั้งที่สงขลา เนี่ยอยู่ด้านหน้าตลาดกิมหยงที่จังหวัดเชียงใหม่ติดอยู่กับริมถนนใหญ่ครับส่วนในภาคกลางเจอที่ปทุมธานีตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินใกล้กับมหาวิทยาลัย2แห่งนะครับ
อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสะท้อนว่าการโฆษณาของแอปพลิเคชันหาคู่ที่เลือกขึ้นป้ายตามหัวเมืองใหญ่ๆเป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายตามภูมิภาคค่ะซึ่งผู้ผลิตโฆษณานำคำที่เป็นภาษาท้องถิ่นมาใช้เชื่อมโยงกับอาหารแต่ว่าข้อความที่สื่อสารนั้นก็สามารถตีความเกี่ยวกับเรื่องเพศได้ด้วยก็อาจจะทำให้คนในท้องถิ่นนั้นอ่อนไหวได้ซึ่งผู้ผลิตโฆษณาก็ควรจะวางแผนการสื่อสารด้านวัฒนธรรมให้ครอบคลุมและชัดเจน
เอ๊ะบางพื้นที่เนี่ย ไม่น่าจะใช้คำแบบนี้กับเขาไหมเนาะมันอาจจะไม่ใช่คำที่รุนแรงเนาะแต่ว่าถ้ามันมีนัยยะบางอย่างแฝงอยู่เราลองตีความเนาะซึ่งเนี้ยพี่ว่าหลายๆคนอาจจะตีความแตกต่างกันไปแต่ ผลน่ะของการตีความอันนั้นน่ะมันน่าจะเป็นไปในทางลบหรือเปล่า เนาะถึงแม้ว่าการแฝงอยู่ในความหมายของสื่อโฆษณาอันนี้ถ้าเรามองจริงๆตัว message เนี่ยนะคะเขากำลังจะพยายามเน้นแหละเน้นว่าให้คนเนี่ยหันมาสนใจแอปพลิเคชันตัวนี้เนาะว่ามันอาจจะไปนำไปสอดคล้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่มันเป็นแอปพลิเคชันหาคู่เนาะแต่ว่าเขาลืมไปว่าคำต่างๆเหล่านี้ มันไม่ใช่คำที่จะสื่อถึงการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ที่เป็นในเชิงทิศทางบวกแต่มันกำลังสร้างผลกระทบบางอย่าง
นักวิชาการด้านนิเทศศาสตร์ครับบอกด้วยว่าแม้การผลิตโฆษณาจะมีเป้าหมายในการสื่อสารให้คนสนใจให้คนจดจำแต่ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็คิดถึงกลุ่มคนที่จะได้รับผลกระทบครับซึ่งสิ่งสำคัญก็คือการยึดหลักการโฆษณาตามหลักจรรยาบรรณและจริยธรรมเคารพเรื่องสิทธิชุมชนและมีความรับผิดชอบต่อสังคมครับ